ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็ special นิดนึงนะครับเรามาพูดถึงแมตช์เมื่อคืนนี้นะครับที่แมนเชสเตอร์โชว์ความใช้ไรกลับมาได้นะครับ หลังจากเหมือนกับเรา พยายามกลับมาเพื่อให้แฟนบอลกลับมา ยืนยันว่าเฮ้ยคือนักเตะคนพร้อมทุ่มเทสโมสรนะครับ เมื่อคืนก็ บุกไป สอยสาลิกาดงนะครับ ได้ถึงขินสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ดูจากสกอร์แล้วถือว่าขาดมากจริงๆ อาจจะมากกว่านั้นถ้าบรูโน่ไม่พลาดจุดโทษและไม่โดนวีอาริฟก็เท่ากับยิงคืนเหมือนกับที่โดนไก่มาเลยนะครับ ก็สาลิกาเลยโดนถลกหนังแทนนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ ช่วงตีสองครับช่วงตีหนึ่งเราเห็นรายชื่อมาก็อุทานครับว่าเรียบร้อยนะครับ เห็นรายชื่อมาแล้วผิดหวังไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคาดหวังว่าจะลุ้นอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้บอกว่า ผมจะอยากให้โซชาจัดอย่างนั้น แต่สุดท้ายนักเตะที่ลงไปในสนามเราเห็นเลยแดเนียลเจมส์อย่างนี้นะครับตัวใหม่ที่ซื้อมาไกเบสก็เออไกเบสก็ไม่เอาลงอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะงั้นก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็มีฟันเดอร์บีก็ไม่ได้ลง แต่สุดท้ายแมนยูโชว์ให้เห็นนะครับว่าสามารถกลับมาได้แต่สิ่งที่ขึ้นมาคือช่วงเมื่อคืนตีสองผมก็ไปนั่งกินข้าวต้มรอบดึกอยู่ เพราะว่ามีขึ้นมาปุ๊บบอกว่าเฮ้ยเรา โดน ลูกชอยิงเข้าประตูตัวเองสกัดพลาดนะครับ นั่นคิดว่าเอ้ยไงใจคิดว่าไปแล้วครับพอกินเสร็จปุ๊บรีบเปิดดู ปรากฏว่า เราเล่นเกมได้ดีมาก เราสามารถทวงคืนได้นะครับ โดยนักเตะหลายคนโชว์ฟอร์มกลับมาใช้ได้ได้นะครับ เมื่อคืนนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์หม่งได้นะครับ แล้วก็วานบิสซาก้ายิงประตูแรกในสีเสื้อแมนยูได้นะครับฉลองนัดที่ห้าสิบฮวนมาต้าเอ่อเซนบอลยอดเยี่ยมมาก ใครคิดว่าแกหมดแล้วแกกลับมาได้ครับ โดยเฉพาะการเล่นคู่กับบูโน่ และหลังจากนั้นแรดฟอร์ดโชว์ฟอร์มให้เห็นว่าเป็นหน้าเป้าที่เหมาะสมนะครับ เล่นได้เมื่อคืนได้ไปแอสซิสต์สองแล้วก็ยิงเองหนึ่งนะครับถือว่าสวยงามมาก แล้วก็ตั้งแต่ที่แปดสิบห้าเราเห็นว่าตั้งแต่ลูกที่สอง สาม สี่ เราเห็นว่าถ้าโซชาเห็นเหมือนที่ผมเห็นจัด ฟันเดอร์บิทลงนะครับ มีฟันเดอร์บิทบูโน่คนมาต้าและแรดฟอร์ดถือว่าสำคัญมากนะครับถือว่าเล่นได้ใช้ได้เซนบอลทันกัน เพราะงั้นทำให้แมนยูประสบผลสำเร็จสำหรับเมื่อคืน แต่ที่เหลือเราจะเห็นว่าอีกหกนัดหลังจากนี้ครับน่าจะถือว่าเป็นแมตช์สำคัญ กลางสัปดาห์จะไปเยือน เป เอส เจ ก็คิดว่าคงต้องสู้นะครับในศึกแชมเปี้ยนลีกเพื่อกุยคางกลับไปส่วนกลับมาพรีเมียร์ลีกนะก็เห็นว่า ทีมที่รออยู่เชลซีอาร์เซนอลและก็เอเวอร์ตันซึ่งเมื่อคืนเอเวอร์ตันก็ สามารถเสมอกับ ลิเวอร์พูลได้นะครับ ก็ขอบคุณลิเวอร์พูลที่ยืนรอนะครับ ก็ทำให้ตอนนี้ ถึงแม้ก็จะอยู่อันดับที่สิบสี่ความหวังเริ่มมีมากขึ้น เพราะว่าจ่าฝูงกับกับเราทิ้งกันไม่เยอะ นั่นคือหมายถึงแค่สามทิ้งกันอยู่ประมาณเจ็ดแต้ม นั่นหมายถึงสองแมตช์กับการเสมออีกหนึ่งแมตช์ชนะสองเสมอหนึ่งงั้นมีสิทธิ์นะครับที่จ่ายเข้าไปได้เพราะหนทางยาวไกลนะครับ ก็ต้องกลับมาลุ้นกันจะรู้ว่าโซชาเห็นเหมือนเราเห็นไหมนะครับ ก็ต้องกลับมาเชียร์กันนะครับ เพราะงั้น ที่เหลือในเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าคงต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เราลุ้นกันต่อไปนะครับ เราแฟนแมนยูนะครับ คือหลังจากนี้คงต้องเอาใจเชียร์แล้วก็หวังว่าโซชาคงจะเห็นสิ่งเหมือนกับที่เราแฟนบอลได้เห็นนะครับ การเล่นบอลเร็ว การมีนักเตะที่เซนบอลทันกันช่วยทีมได้นะครับ เรามาลุ้นกันครับ นัดต่อไปกลางสัปดาห์เจอเปแอสเชแล้วเสาร์หน้าเจอกับเชลซีนะครับ ก็ต้องดูว่าเราจะสามารถได้ไหม เพราะเมื่อคืนเชลซีก็โชว์เห็นแล้วว่าเขาก็พลาดได้เหมือนกันกับการนำ สองศูนย์ แล้วจบลงที่เสมอ สามสาม เพราะฉะนั้นโซชาต้องทำอะไรครับ เอาความสามารถของตัวเองของลูกทีมตัวเองออกมาให้ได้ แล้วใช้นักเตะที่มีอยู่ให้เป็นเกิดประโยชน์มากที่สุด ลุ้นกันต่อไปครับ แฟนเพียนถีช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ แล้วเจอกันครับ รักแท้แมนยูครับ เจอกันครับ โอเค